สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากหมู่ที่ 27 วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน นวัตกรรมยางยืดเพื่อสุขภาพ หลักการและเหตุผล ปัจจุบันสัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี ซึ่งในปัจจุบันปี 2565 ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ เนื่องจากมีสัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุร้อยละ 20 ต่อประชากรทั้งหมด ซึ่งผู้สูงอายุมีแนวโน้มจะเกิดความถดถอยของสมรรถภาพทางกายเร็วกว่าในวัยอื่น ทั้งนี้เนื่องมาจากร่างกายเกิดกระบวนการเสื่อมมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่การเกิดโรค แต่เป็นกระบวนการชราที่เกิดขึ้นได้ตามปกติในผู้สูงอายุ ซึ่งปัญหาหลักที่พบได้บ่อยที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บและเสียชีวิต ได้แก่ ปัญหาทางด้านการทรงตัวที่นำไปสู่การหกล้ม โดยพบอุบัติเหตุสูงขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น ซึ่งผลกระทบของการหกล้ม นอกจากจะทำให้เกิดการเจ็บปวด ก็จะทำให้เกิดภาวะกระดูกหัก และยังก่อให้เกิดภาวะทุพพลภาพและอันตรายต่อชีวิตได้ จากปัญหาดังกล่าวทำให้ผู้จัดมีแนวคิดในการจัดทำนวัตกรรมยางยืดออกกำลังกายขึ้น เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกาย และนวัตกรรมยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้มีความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อลดอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุ 2. เพื่อดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่พกพาได้สะดวก 3. เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกาย กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ ผู้สูงอายุ ยกตัวอย่างเช่น แม่บ้านประจำหอพัก สถานที่ดำเนินโครงการ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร ตัวชี้วัดความสำเร็จเชิงปริมาณ จำนวนผู้สูงอายุที่สนใจยางยืดเพื่อสุขภาพ เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เชิงคุณภาพ ทำแบบสอบถามความพึงพอใจจากผู้ที่ได้ทดลองใช้นวัตกรรมยางยืดเพื่อสุขภาพ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ลดอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อ ดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่พกพาสะดวก ลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกาย งบประมาณ 356 บาท แหล่งงบประมาณรวบรวมเงินจากเพื่อนในกลุ่ม และนี่คือระยะเวลาในการดำเนินงาน ดังตารางนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการเตรียมงาน การวางแผนจัดกิจกรรม 1. คัดเลือกหัวข้อที่สนใจ 2. ศึกษาข้อมูลจากเอกสารและแหล่งข้อมูล ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน 1. จัดเตรียมอุปกรณ์ ได้แก่ หนังยาง ท่อ PVC ที่กั้นขอบโต๊ะ 2. วิธีการทำ 2.1 ตัดท่อ PVC เป็นท่อนๆ ให้ขนาดเท่ากัน 2.2 นำที่กั้นขอบโต๊ะมาตัดให้ขนาดพอดีกับท่อ PVC 2.3 นำที่กั้นขอบโต๊ะมาพันรอบท่อ 2.4 นำหนังยางมารัดรอบๆ 2.5 นำยางวงจัดเรียงเป็นกอง กองละ 5 จำนวน 25 กอง 2.6 นำยางวง 5 เส้นบิดไขว้แล้วเลื่อนหนังยางด้านบนทั้งซ้ายขวา 2.7 ใส่ปลายของหนังยางที่ร้อยเสร็จแล้วเข้าไปที่ร่องของด้ามจับ 2.8 ขมวดปมกลางเส้นยางแล้วคล้องส่วนปลายเข้าที่ด้ามจับ ผลการดำเนินงาน ดังตารางด้านล่าง และตัวอย่างแบบสอบถามความพึงพอใจ
สรุปและข้อเสนอแนะ จากตารางผลสรุปภาพรวมความพึงพอใจ อยู่ในระดับมากที่สุดที่ค่าเฉลี่ย 4.76 เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อพบว่า ความเหมาะสมของขนาดรูปร่างของยางยืดที่นำไปใช้ นวัตกรรมนี้มีความสะดวกในการพกพาไปใช้ นวัตกรรมนี้มีความปลอดภัย และนวัตกรรมนี้สามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องออกกำลังกาย อยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.8 รองลงมาคือ ความเหมาะสมของท่าทางในการออกกำลังกายด้วยยางยืด ที่ค่าเฉลี่ย 4.6 อยู่ในระดับมาก ปัญหาและอุปสรรคจากการดำเนินการทดลองใช้นวัตกรรมยางยืดเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ มีปัญหาและอุปสรรคที่พบดังนี้ 1. ระยะเวลาในการทดลองนวัตกรรมค่อนข้างสั้น 2. กลิ่นของหนังยาง 3. ถ้าทิ้งยางไว้ในที่ที่มีแสงแดด อาจจะทำให้หนังยางเสื่อมสภาพได้ ข้อเสนอแนะ 1. ควรมีการนำเอายางยืดไปประยุกต์ใช้ในการเต้นแอโรบิก 2. ควรศึกษาวิธีการฝึกเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการฝึก และสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง การฝึกที่ถูกวิธีนอกจากจะช่วยให้กล้ามเนื้อมีพัฒนาการที่รวดเร็ว และยังป้องกันการบาดเจ็บจากการฝึกได้อีกด้วย 3. ควรมีสื่อการฝึกท่าออกกำลังกายยางยืดสำหรับผู้สูงอายุ